แม่จ๋า วันนี้น้องจะมาเล่า เออนิทานชื่อว่า ผจญภัยบนเกาะแห่งความหิว ผจญภัยบนเกาะแห่งความหิว ปุจิปจิและปจิ ท้องร้องเป็นประจำแต่ก็แข็งแรงร่าเริงและซุกซนมากวันนี้เล่นเป็นอะไรดีล่ะเล่นเป็นโจรสลัดดีไหม เห็นด้วยไปไกลเป็นโจรสลัดแล้วกินปลากองโตเท่าเขาเลย อะเจอแผนที่ประหลาดหน่อยป้าจิพูดมาจากในกองขยะ ดูสิแผนที่นี้เขียนไว้ว่า เกาะแห่งอาหารด้วยนะ เย้พวกเราจะได้ไปเกาะแห่งอาหารกันแล้ว โย่พวกเราโจรสลัดโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่โย่โย่ พวกเรามาพวกเราโจรสลัดที่เป็นแมวแมวโจรสลัดง่ายขณะที่ทั้งสามเต้นรำกันอยู่ เต้นรำและร้องเพลงกันอยู่นั้นเจ้าหนูหัวขโมยก็กระโดดงับแผนที่หนีไป เจ้าหนูหัวขโมยเอามานี่นะเอามาเราด้วยเราด้วยเอามาเอามาจับมันมา อ่า ล่วงแล้วทั้งสามล่วงหล่นเข้าไปในท่อระบายน้ำพร้อมกับเจ้าหนูหัวขโมย อ่าตาลายไปหมดเลยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยนั่นมันกลางทะเลนี่นาชิโย่พวกเรากลายเป็นโจรสลัด จริงๆด้วยตรงนู้นมีเกาะด้วยล่ะ ต้องเป็นเกาะแห่งอาหารแน่ๆเลย ดังนั้นเรือผ่านไปกันเถอะ แต่ถ้าว่ารอบๆเกาะแห่งอาหารนี้มีทั้งสัตว์ร้ายเต็มไปหมดพวกเราจะแล่นเรือผ่านไปกันทางไหนดีล่ะลองแล่นเรือผ่านไปกันเถอะตึ๊บ อ้าวตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ย ตึ๊บตึ๊บ ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ อะเจ้าหนูหาขโมยแกก็ต้องไปด้วย แต่ทว่า รอบๆนี้เป็นป่าดงดิบพวกเราจะเดินไปทางไหนดีล่ะลองเดินไปกันเถอะตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผ่านเท่าไหร่นะ สองสาม หนึ่ง สองอยู่ไหนเนี่ย สองแล้วก็สาม ชึบชึบ ผ่านตรงที่น่ากินแมวด้วยนะแม่ <laughs> ผ่านไม่ได้ยังปลอดภัยแล้วล่ะ ที่นี่เหมือนจะเป็นถนนบนภูเขาแล้วล่ะเดินต่อไปกันเถอะ แต่ทว่าถนนภูเขานั้น มี สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แคบลงเรื่อยๆพวกเราจะเดินไปทางไหนเนี่ยลองเดินไปกันเถอะ ไปสี่ห้าหกจ้า ชึบ เว้ย ตืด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  ตืด ตืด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 สี่ห้า อืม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  เอ๋บางทีน้องก็งงงงลักผิดลักผิดนะแม่ สี่ห้าหกนี่จ้ะแม่ แล้ว ที่นี่มันจะเป็นทะเลทรายแล้วล่ะไม่เป็นไรแล้ว อ่าแต่จู่ๆพื้นดินก็ถล่มลง พับพับพับเอ้ยทัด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 ที่นี่มันที่ไหนกันพับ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 พื้นเคลื่อนไหวได้ฮ่าฮัดเชย อืมที่เหมือนจะเป็นอุโมงค์ลองเดินผ่านตัวตุ่นเจ็ดแปดเก้าสิบนะจ๊ะ ดิก ตืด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  เจ็ด เอาแปด เจ็ด เอาไหม เจ็ดแปด เฮ้ยเก้า เอ๊ะ แป๊บนึงนะอ๋อโอ้ย เก้า สิบ ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ อะ นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ยหอมจังอะอะนี่มันกลิ่นอาหารนี่นา เฮ้ย ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยผ่านมาได้อย่างงดงามเลย อะ นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย อะอะนี่มันกลิ่นอาหารนี่นา ตรงนู้นไงลองเดินไปกันเถอะ อืม น่ากินจังเนอะ ตึบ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  เอ้ยไม่ใช่ละตืดตืดตืด ตืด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  โอ้ยอิ่มจังเลยอิ่มมากๆเลย เจ้าตัวประหลาดนี่ก็อืมตัวอะไรอ่ะ นี่นะ อะข้างหลังนายมีเขียนอะไรบอกไว้ด้วยล่ะ ที่ตรงนี้ไม่มีอาหารถ้าอยากกินอีกจงกลับไปตามทางหมุนๆนี้ หมายความว่าถ้าเรากลับไปตามทางหมุนๆนี้เขาคงบอกทางออกให้เราแหละมั้งไม่เอาทางหมุนๆตั้งไกลอยากกลับไปเร็วกว่านี้ อ่าตาลายไปหมดแล้วฟิว กลับมาได้แล้วล่ะ อ้าว อะไรกันเนี่ยหิวอีกแล้วล่ะ ก็แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้ ปจิปจิและปจิก็ยังคงท้องร้องจ๊อกจ๊อก อยู่เดิม อะเจ้าหนูหาขโมยเอามานี่กันนะ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้ เจ้าแมวทั้งสามปจิปจิและปจิก็ยังคงท้องร้องจ๊อกจ๊อกอยู่ดี จับแล้วจ้ะแม่